อยากให้พูดถึงแม่สีดาหน่อยว่าทำไมถึงได้เป็นเป็นเขาแล้วแบบ
อืม
มีวิธีการยังไงที่ให้เขาแสดงออกมาได้ดีขนาดเนี้ย
บทนี้ยากมาก เพราะว่าตั้งแต่เขียนบทละว่าแบบพอตอนทำหนังอะมันต้องเป็นผู้หญิงที่ต้องเข้าใจความลำบาก เพราะพี่รู้สึกว่าใครที่มาเล่นบทนี้แล้วแบบไม่ไม่เคยผ่านความลำบากจริงๆในชีวิตอะสายตามันไม่เหมือนกัน
อืม
เหมือนทีม cast อะก็ไปถามทีม cast อีกทีมหนึ่งเหมือนเขาแนะนำกันมาแล้วก็ประกอบกับว่าตอนนั้นนะอยู่ดีๆพี่ก็เห็นข่าวใน
อืม ค่ะ
Facebook มันขึ้นมาเหมือนมันครบรอบอะไรสักอย่างว่าแบบที่พี่ออฟอภิชาติเขาจากไปอะไรเงี้ย
อืม อ๋อค่ะ
เราก็แบบเอ้ย นี่คือแม่สีดา
อืม
ที่แบบไม่ได้เห็นกันมานาน แล้วประกอบกับว่าทีม cast เขาจะเอาแม่เขามา cast ด้วยอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อืม
เฮ้ยคนนี้น่าสนใจ เพราะว่าในบทอะพี่เสกต้องตายไปด้วย แบบในวิมานหนามเหมือนเขาน่าจะเข้าใจความรู้สึกแบบการรักลูกเออเราก็เราก็เข้าใจแค่ประมาณนั้นอะไรเงี้ยโหพอวันที่เจอแม่มา
ค่ะ
ทั้งคำพูดคำจาอะไรต่างๆ คือมันเหมือนในบทมากเลย
อืม
คือแบบคือคือแม่เขาไม่ได้เป็นคนที่ดูดราม่าด้วยนะ คือแม่เขาเป็นคนที่สนุกอะ
อ่ะ อ่ะ
ติดตลกพูดเล่นอะไรปุ๊บ
ค่ะ
แต่ว่าพอ action ปุ๊บเล่นได้เลย คือเหมือนเขามีมิติอะไรที่แบบ
อืม
ดราม่าก็ร้องไห้แบบสุดๆ ตลกก็ตลกสุดๆ คือมันมีความแบบ element อะไรบางอย่างที่คล้ายๆแม่แสงอะเออสนุกได้ดราม่าได้อะไรเงี้ยเออคนนี้น่าสนใจ
ค่ะ อืม ใช่แล้วก็ได้รางวัลได้รางวัลด้วยแล้วก็
ใช่ใช่เออ ดีใจแทนเขานะ เพราะว่าตอนที่อยู่ในกองถ่ายเขาชอบเดินยกมือไหว้ขอบคุณทีมงาน เออ ว่าแบบที่ให้โอกาสแม่ได้ ได้มาเล่นอะไรเงี้ยเออแล้วเขาก็ขอบคุณแล้วเขาก็บอกเออถ้าเขาได้รางวัลสักถ้วยหนึ่งอ่ะเขาจะแบบตายตาหลับมากอะไรเงี้ยเออ
เนี่ยแล้วก็แบบจริงๆเขาก็เลยเขาก็เลยเหมือนเขาสบายใจละ
ใช่ ใช่พี่ว่าก็เลยแบบ รู้สึกว่าวันที่เขาไปพี่ว่าเขาหมดห่วง
ค่ะ
อืม
อวยไส้แตก Podcast